สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสัญญาณเตือนภัยทางธุรกิจนะครับ แต่ว่าจะมองผ่านมุมที่อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกันเท่าไหร่ คือไพ่ทาโรต์4ใบนะครับ อ้างอิงจากบทความหนึ่งที่เขาวิเคราะห์ไว้ชื่อ 4 ไพ่เตือนภัยธุรกิจจากไพ่ทาโร่
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ คือบทความนี้เขามองว่าไพ่พวกนี้ไม่ใช่แค่เรื่องดวงซะทีเดียวนะคะ แต่มันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ที่สะท้อนปัญหาหรือแบบว่าความเสี่ยงที่อาจจะซ่อนอยู่ ที่กำลังก่อตัวในธุรกิจเราก็ได้ค่ะ ซึ่งบางทีการวิเคราะห์แบบเดิมๆอาจจะมองข้ามไป
ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือจะมาเจาะลึกกันว่าไพ่แต่ละใบเนี่ยมันสื่อถึงอะไรได้บ้าง แล้วมันไปเกี่ยวกับความท้าทายทางธุรกิจจริง ๆ ได้ยังไง โดยเฉพาะช่วงนี้เลย เศรษฐกิจแบบนี้อะไรๆก็ดูไม่แน่นอนเนาะการมีมุมมองใหม่ๆ มาช่วยดูก็น่าสนใจดีครับ
ค่ะ เหมือนใช้สัญลักษณ์มาช่วยกระตุ้นให้มองอะไรได้รอบด้านขึ้น ลองมาเริ่มกันที่ใบแรกเลยไหมคะ ไพ่10 of Wands หรือ 10 ไม้เท้า
10ไม้เท้าภาพมันเหมือนคนแบกไม้เยอะๆเลยนะครับ ดูท่าทางเหนื่อยมาก อันนี้ในทางธุรกิจมันหมายถึงทำงานหนักไปหรือเปล่าครับ หรือโปรเจกต์มันล้นมือ
ใช่เลยค่ะ ตรงประเด็นเลย ความหมายหลักๆ ก็คือการแบกภาระที่มันหนักเกินกำลัง เกินตัวไปหน่อย ถ้ามองในมุมธุรกิจก็อาจจะหมายถึงองค์กรที่รับงานหรือเปิดโปรเจกต์ไว้เยอะเกินไป ทรัพยากรทั้งคน ทั้งเงินก็เลยถูกดึงไปหลายทางจนมันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าที่ควร
อ๋อครับ พอเป็นแบบนั้นมันคงไม่ใช่แค่เหนื่อยอย่างเดียว แต่มันน่าจะแบบค่อยๆ ลดทอนความสามารถในการมองภาพรวม หรือวางแผนยาวๆด้วย เพราะมัวแต่ยุ่งเรื่องตรงหน้าหมด
ถูกต้องเลยค่ะ บทความเขาก็ชี้ว่า ผลกระทบคือทีมอาจจะหมดไฟไปเลย ขาดโฟกัส แล้วก็ไม่มีแรงเหลือพอจะไปคิดเรื่องกลยุทธ์สำคัญสำคัญ ข้อเสนอแนะจากบทความก็คือ ให้ลองกลับมาดูจริง ๆ จังๆ ว่า ภาระงานอันไหนที่ไม่จำเป็น หรือมันไม่ได้สร้างประโยชน์หลักๆ จริงๆอะค่ะ แล้วก็พยายามตัดออกไปบ้าง เพื่อจะได้รวมพลัง รวมทรัพยากร ไปโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญกว่า ที่มันสร้างผลตอบแทนได้จริง ๆ โดยเฉพาะในยุคที่ต้องรัดเข็มขัดแบบนี้ การโฟกัสยิ่งสำคัญมากค่ะ
เข้าใจเลยครับ เหมือนต้องมาจัดลำดับความสำคัญกันใหม่หมดเลย มาต่อกันที่ใบที่ 2 นะครับ Five of Pentacles หรือ 5 เหรียญ ใบนี้แค่ชื่อก็รู้สึกแล้วว่าน่าจะเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ใบนี้ค่อนข้างชัดเจนเลย เป็นสัญญาณเตือนเรื่องปัญหาการเงิน หรือว่าสภาพคล่องที่อาจจะเริ่มฝืดๆแล้ว อาจจะหมายถึงรายได้ไม่เป็นไปตามเป้ากำไรหด หรือมีหนี้สินที่เริ่มกดดันธุรกิจมากขึ้นค่ะ
อือฮึยิ่งสถานการณ์ปัจจุบัน ดอกเบี้ยก็ดูจะสูงขึ้น การจะไปหาเงินทุนใหม่ๆ ก็ไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อน สัญญาณจากไพ่ใบนี้ก็น่ากังวลเป็นพิเศษเลยสิครับ
แน่นอนค่ะ เรื่องสภาพคล่องนี้เรื่องใหญ่เลย บทความเขาย้ำเลยว่า ถ้าเห็นสัญญาณนี้ไม่ว่าจะมาจากไพ่หรือจากตัวเลขจริง ๆ ก็ตามเนี่ย ต้องรีบเลยนะคะ ต้องรีบกลับไปตรวจสอบสถานะการเงินอย่างละเอียดเลย ดูพวกกระแสเงินสด งบดุลหนี้สินต่างๆ แล้วก็รีบหาทางเสริมสภาพคล่อง อาจจะต้องคุยกับเจ้าหนี้หรือหาทางเพิ่มรายได้ ก่อนที่ปัญหาเล็กๆ มันจะลามไปจนแก้ยากอะค่ะ
ครับ การลงมือเร็วเป็นเรื่องสำคัญจริง ๆ ต่อไปเป็นไพ่ที่ชื่อฟังดูน่ากลัวนิด ๆ นะครับ The Tower หอคอยถล่ม
ค่ะ The Tower นี่เป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นปุบปับกระทันหัน แล้วก็มักจะรุนแรงคาดไม่ถึงเลยค่ะ เหมือนเป็น disruption หรือภัยซ่อนเร้นที่เราอาจจะไม่ทันได้ตั้งตัว
ในทางธุรกิจภัยที่ว่านี้พอยกตัวอย่างได้ไหมครับ ว่ามันจะมาในรูปแบบไหนได้บ้าง
ในบทความเขายกตัวอย่างไว้นะคะ เช่น อาจจะเสียลูกค้ารายใหญ่ไปแบบไม่คาดคิดเลย หรือมีการเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบอะไรบางอย่างที่กระทบธุรกิจเราแรงๆ หรือแม้แต่เรื่องภายในอย่างระบบไอทีหลักเกิดล่มไปเฉยๆ หรือเกิดวิกฤตชื่อเสียงอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งมันกระทบแรงและเร็วมาก
อ๋อ ฟังดูเป็นเรื่องที่ควบคุมยากจริง ๆ นะครับ มันต่างจากสองใบแรกที่เหมือนปัญหามันค่อยๆ ก่อตัว แต่ The Tower นี่มาแบบไม่ให้รู้ล่วงหน้าเลย
ใช่ค่ะ ลักษณะเด่นของมันคือความฉับพลันเลย เพราะฉะนั้นคำแนะนำสำคัญจากบทความก็คือ องค์กรต้องมีแผนสำรองหรือ contingency plan นะคะที่คิดเผื่อสถานการณ์แย่ๆ พวกนี้ไว้บ้าง รวมถึงต้องมีระบบบริหารความเสี่ยงหรือ risk management ที่ดีพอ เพื่อให้พอจะตั้งรับหรือฟื้นตัวได้ถ้าเจอเรื่องไม่คาดฝันแบบนี้
การเตรียมพร้อมรับมือเป็นกุญแจสำคัญเลยนะครับ มาถึงไพ่ใบสุดท้ายครับ Seven of Swords 7 ดาบ ใบนี้ดูมีความลับลมคมในไม่น่าไว้ใจยังไงไม่รู้ครับ
ใช่เลยค่ะ ไพ่ใบนี้จะเตือนเกี่ยวกับเรื่องความไม่โปร่งใส การกระทำที่ไม่ซื่อสัตย์ กลยุทธ์ที่ไม่เปิดเผย หรืออาจจะหมายถึงมีคนในองค์กร หรืออาจจะเป็นคู่ค้าทางธุรกิจของเรา ที่อาจจะกำลังทำอะไรบางอย่างที่ไม่น่าไว้ใจ หรือมีผลประโยชน์แอบแฝงอยู่ค่ะ
หมายถึงอาจจะเกิดปัญหาแบบข้อมูลรั่วไหล กลยุทธ์โดนลอก หรือเจอดีลที่ไม่แฟร์ หรือแม้กระทั่งทุจริตภายในองค์กรอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นความเสี่ยงที่มาจากคนนี่แหละ ทั้งข้างในและข้างนอก บทความเขาก็แนะนำว่า โดยเฉพาะช่วงที่การแข่งขันสูงๆ เศรษฐกิจบีบๆ แบบเนี้ยมันอาจจะมีแรงจูงใจให้คนเลือกทางลัด หรือวิธีที่ไม่ค่อยโปร่งใสมากขึ้น ดังนั้นการทำ due diligence หรือการตรวจสอบข้อมูลธุรกิจให้ละเอียดมากๆ ก่อนจะไปร่วมงานหรือทำสัญญากับใครเนี่ยสำคัญมากเลยค่ะ รวมถึงการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เน้นเรื่องความซื่อสัตย์โปร่งใสด้วย
สรุปแล้วการเข้าใจสัญญาณเตือนจากไพ่สี่ใบนี้ ตามแนวคิดในบทความ ก็ไม่ใช่เรื่องงมงายอะไรนะครับ แต่เหมือนเป็นการเปิดมุมมองใหม่ๆ ในการประเมินความเสี่ยงเชิงกลยุทธ์ เหมือนมีเซ็นเซอร์อีกตัวคอยจับสัญญาณ ที่บางทีการวิเคราะห์ข้อมูลแบบเดิมๆมันอาจจะมองไม่เห็น
ใช่เลยค่ะ มันช่วยให้เราตระหนักถึงสิ่งที่เรียกว่ากับดักที่มองไม่เห็นได้ดีขึ้น แล้วที่น่าสนใจคือ สัญญาณเตือนพวกนี้มันอาจจะไม่ได้แยกกันเด็ดขาดนะคะ เช่นการที่เราแบกภาระหนักเกินไป 10 ไม้เท้า นานๆ โดยไม่แก้ มันก็อาจจะส่งผลกระทบต่อไปถึงเรื่องเงิน 5 เหรียญได้ หรืออาจจะทำให้เราประมาท มองข้ามสัญญาณภัยเงียบ The Tower หรือเปิดช่องให้เกิดความไม่ซื่อสัตย์7ดาบได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ การมองภาพรวมความเชื่อมโยงตรงนี้เลยสำคัญมากในสถานการณ์ปัจจุบัน
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ ช่วยให้เราเท่าทันสถานการณ์ได้รอบด้านขึ้นจริง ๆ ก่อนจะจบกันวันนี้ ผมมีคำถามทิ้งท้ายให้ลองไปคิดกันต่อเล่นๆนะครับ
ได้เลยค่ะ น่าสนใจค่ะ ว่ามาเลย
ให้สัญญาณเตือนล่วงหน้า เกี่ยวกับความเสี่ยงทางธุรกิจที่ซ่อนอยู่ ที่การวิเคราะห์แบบเดิมๆอาจจะมองข้ามไป ก็น่าเก็บไปลองคิดต่อยอดกันดูนะครับ
สนใจนะครับอยากจะมาดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อผมได้นะครับตาม ID Line ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ